นี่อะไรมา อันนี้ ได้ อืม กดติด อ๋อเหียพระ พัดยศวัดไหนวะ แห่พระยศ อ๋อแห่พระยศกันเถอะ แห่พระยศ นี่เราอยู่ชั้นสาม นี่เป็นหออยู่ อยู่ชั้นสาม ของเมืองร้อยเอ็ด อ๋อแห่พระยศอยู่นี่ พระยศ อืมนี่อ่ะ ตรงนี้ พระยศวัดไหนวะ อืม สัตว์ทองแค่พระยศ วัดสัตว์ทองแต่ทุกคนแห่พระยศวัดสัตว์ทอง อืม นี่คลินิกของ ของแม่เราเอ้ยของพี่ชายเรา นี่ก็จะเป็น บริเวณโรงพยาบาลสาม นี่ถ่ายจากชั้นสาม อยู่ชั้นสามเนี่ย สวยมากครับ โอ้โหเมืองร้อยเอ็ด ฝนจะตกนะตอนนี้ก็คือดู เมืองร้อยเอ็ด อ๋อวัดสะทวงเขาแห่พระจุดกันเลย นี่ก็เป็นคลินิกหมอชัชวาลติดกัน ใครจะมาทำความสิวฝ้าก็ ทำได้ที่นี่นะจ๊ะ คลินิกสิวฝ้าความงาม เราก็นั่งเล่นก่อนถึงชั้นสามพอเวลาไปทำงานเหมือนกัน เลยถ่ายคลิปลงช่วงก่อนพอดีเห็น อันนี้ก็จะเป็นสะพานลิงพระลานชัย สะพานลิงตรงนั้นก็จะเป็นหอโบ เดินข้ามไปก็จะเป็น ที่ไปเที่ยวที่ที่หนึ่ง เป็นวัด เป็นวัด แล้วคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะหนุ่มน้อยหน้ามนคนเมืองร้อยเอ็ด ออฟฟิเชียลนะจ๊ะ เราจะมาถ่ายบรรยากาศให้ชมใหม่นะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า